ดูวงการเทนนิสในบ้านเรากันบ้างค่ะ เป็นการแข่งขันเทนนิสเยาวชนนานาชาตินะคะ น้องธรรม์ พันธราธรเยาวชนของไทยเราก็ผ่านเข้ารอบตัดเชือกค่ะ การแข่งขันเทนนิสเยาวชนนานาชาติเก็บคะแนนสะสมอันดับเยาวชนโลกรายการ GSB ITF Junior World Tennis Tour J60 สัปดาห์แรกนะคะ จัดกันที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี ชายเดี่ยวรอบก่อนรองชนะเลิศค่ะ ธรรม์ พันธราธรมืออันดับ 551 เยาวชนโลก นี่เป็นความหวังของไทยเรา เจอกับฟรินโคเวนทรีเซียลส์นักหวดออสเตรเลียน มืออันดับ 865 เยาวชนโลก ปรากฏว่าแมตช์นี้เป็นน้องทันนะคะ นักหวดหนุ่มดาวรุ่งของไทยเรา เล่นได้อย่างเฉียบขาดเลยค่ะ ทั้งลูกเสิร์ฟการวางบอลนะคะ เอาชนะไป 2 เซตรวด 6-2 6-1 ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศจะไปเจอกับราฟาเรนติโน อาริดา คอสตา มือ 716 เยาวชนโลกจากอินโดนีเซีย
ส่วนหญิงเดี่ยวรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับธริตาหงหยกครับมือ 553 เยาวชนโลกเจอเอมิลี่เฉินจากออสเตรเลียมือ 783 เยาวชนโลกครับธริตาก็แพ้ไป 0-2 เซต 3-6 และ 1-6 ครับจบที่รอบ 8 คนสุดท้ายได้คะแนนสะสม 10 คะแนน ส่วนเอมิลี่เฉินเข้าไปเจอกับจางป๋อเจียจากจีนมือ 516 เยาวชนโลกครับ